สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม wherewindsmeet คลิปนี้จะมาแชร์ tip and trick นะครับไอ้ stamina รายวันอะที่มันให้เราวันละ 450อะให้เราเอาไปทำอะไรดีนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรจริงๆอะดีกว่าปล่อยทิ้งไปวันๆนะครับวันละ 450อะเพราะว่าตอนนี้หลายๆ คนก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรทำกันแล้วแหละ น่าจะเล่นจบกันหมดแล้วใช่ไหมล่ะ พวกเนื้อลงเนื้อเรื่องหรืออะไรก็ตามอะวันๆก็คงมีแค่ตีบอส PVP หรือทำ quest guild น่าจะ loop มันก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็ฟาร์มเก็บผักอะไรแบบเนี้ย ปกติส่วนมากเราจะเก็บผักเก็บอะไรกันเกือบทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมของมันก็จะมีเหลืออยู่แล้วนะครับ เราจะเอาไปทำอะไรอะให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดอะก็เอามา craft ของนะครับ เนี่ยอันไหนก็ได้เลยนะครับ เลือกเอาอะเรามีอันไหนเยอะเราก็ทำมันนั้นนะ แล้วก็ไม่ต้องสนว่ามันจะได้ม่วงหรือทอง เราจะสนแค่ไอ option ข้างล่างมันอย่างเดียวนะ ที่มันจะเป็นพวกการันตีสีม่วง การันตีสีทองอะ่ะ ถ้าเกิดได้ไอ้ม่วงหรือทองมาก็ถือว่าดีนะ ถ้าเกิดได้อย่างอื่นมาก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันก็กึ่งกึ่งฟรีนะ ดีกว่าของเนี่ยเก็บไว้มันก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรนะครับ มันเราก็ฟาร์มของมาใช้อยู่แล้วอะ่ะ แล้วก็ไอ้ stamina เห็นไหมมันรีทุกตีสี่วันละ 450 เท่ากับวันหนึ่งอะ่ะเราจะใช้ 450 stamina ได้ฟรีๆนะ ก็เลือกเอานะว่าเราจะทำอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะไอ้วงแหวนอะของมันค่อนข้างยากนะครับ มันหายากนะ มันรายวันอะวันหนึ่งมันหาได้น้อยนะไอ้สองอย่างเนี้ย แต่ว่าธนูอะของมันหาง่ายนะครับ น่าจะเหลือกันเยอะอยู่แล้วแหละ ก็เอามา craft ธนูนะ ให้ craft ตาม gear level เรานะครับ สมมุติว่าณตอนเนี้ยเราใส่ของเลเวลไอ้ gear level 71 อยู่ใช่ไหม เราก็ให้มา craft ธนูของเลเวล 71 นะ ก็เลือกเอาอันไหนก็ได้นะครับ อ่ะสำหรับคนที่ทำของก็ประมาณนี้นะ อ่ะและอีกสายหนึ่งนะครับ สายพวก PVP กับ GVG นะ ให้เรามาทำอาหารนะครับ เนี่ยอันนี้นะ คนที่เล่น DPS ก็อันนี้นะครับไอ้บวก Critical Attack นะ ก็ 450 อ่ะ อาจจะไม่ต้องทำเยอะมากก็ได้นะครับทำแค่พอใช้นะ สัก100-200 อันเก็บไว้ทุก war ก็กดไปเลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะครับ กดไปเลย เราของเราทำมาใช้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะ พวกใบเนี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใช้คู่กับอาหารอยู่แล้วนะ PVP หรือ GVG ก็ต้องใช้นะครับ ดีกว่าไปแล้วไม่มีของเล่นนะ แบบดีกว่าไปตัวเปล่า buff เบิร์บอะไรไม่กดอย่างนั้นมันสู้เขาไม่ได้นะครับ ใน PVP GVG แบบมันได้เปรียบนิดนึงมันก็ต้องเอานะ มีอะไรมันต้องกดหมดนะครับ อย่าไปกักของนะ ของเราทำมาใช้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยทางเลือกก็มีประมาณ 3 อย่างนะครับ อันแรกถ้าเกิดเราอยากได้ไอ้พวก option ของอ่ะที่ไว้ทำของของตัวละครเรานะครับ ก็ให้มาทำธนูนะ ง่ายสุดคือธนูนะ ส่วนคนที่ buff ขาดก็ให้มาทำพวกอาหารนะครับ อาหารหรือไม่ก็เนี่ยไอกระดาษพวกนี้นะไอใบ buff อะมี 3 อย่างนะครับที่ทำได้พวก healer หรือแท้งผมไม่แน่ใจว่าเขากินอะไรกันนะที่เป็นหลักอ่ะอาจจะเป็นบวก HP หรือเปล่าที่บวก Max HP อ่ะน่าจะเป็นอันนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะมี 3 อย่างให้เลือกเลือกเอานะครับ ว่าอยากได้อะไรทำตามที่ของเรามีนะครับ โอเคก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อคนที่ไม่รู้นะว่าเอาไปทำอะไรดี stamina ประมาณนี้นะมันรีทุกตีสี่นะครับใครจะอยู่อยู่ไปละเจอกัน